สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Mercury อีกแล้วนะครับ แล้วก็เกมที่ผมจะมาในวันนี้นะครับ ไม่ใช่ Roblox เพราะว่าผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับ จากอัด Roblox ไปเป็นอัดเกมอื่นบ้างนะครับ ที่หลากหลายนะครับ เพื่อจะทำให้คอนเทนต์ของช่องผมมันกว้างใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มคลิปกันเลย วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Kill It with Fire หรือว่าฆ่ามันด้วยไฟ แล้วก็อันนี้เหมือนอันนี้จะเป็นภาค Heat Wave นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันต่างจากภาคธรรมดายังไงนะ แต่ว่าภาคธรรมดามาเสียเงินนะครับ อันนี้ผมก็เลยโหลดมาเล่นนะ อันนี้ฟรีนะครับ ก็เกมจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะให้ผมนะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ได้ทำคลิปต่อๆไปให้ออกมาเร็วขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูเกมกันเลย อันนี้เป็นในเกมแล้วครับ ถ้าเสียงเกมมันดังไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับเสียงแป๊บหนึ่ง โอเค เอาสักประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย The first contact ก็คือการติดต่อครั้งแรก Equipment โอเค play เลย เหมือนเกมนี้เป้าหมายของมันก็คือให้เราฆ่าแมงมุมนะครับ First contact E อ๋อ นี่ ให้เราหาแมงมุมนะครับ แล้วเราก็เราต้องกำจัดมันใช่ไหม เราเป็นคนกำจัดแมงมุม โอเค นี่ไม่มี Rover ฮันน่ะได้ยินเสียง ฆ่ามัน เฮ้ย เดี๋ยวอาวุธ อาวุธ อาวุธ โอเค ไม่เป็นไร หยิบอาวุธมาก่อน Clipboard First blood kill a spider โอเคนะครับ ต้องหา อุ้ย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 ตบ ตบตี ตบตี เป็นไงล่ะ First blood get the tracker โอเค unlock แล้วก็ถ้าคลิปมันออกมากระตุกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือคอมผลมันกระจอกนั่นเอง โอ้ my god เอา tracker มา เดี๋ยวขอตบนี่ก่อน ก็ต้อง เฮ้ย ใจเย็น ถึงก็มีเครื่อง tracker เลย ทำไมผมได้ยินเสียงอะ ผมได้ยินเสียงแต่ผมหาตัวไม่เจอ มีแมงมุมหรือเปล่า ออกมาให้หมด โหกลัวแมงมุมมัน jump scare ผมอะ เนี่ยเสียงมันอยู่ใกล้มาก จกแตก อุ้ยนั่นไง แมงสาบหรือเปล่าน่ะ อุ้ย ตบ เอาไม่โดน เอาหาย มันอึดมันอึดมาก ตายแล้วมั้ง หาแมงมุม Find more firepower นี่คืออะไรก้อนหินนะ เรามากำจัดแมงมุมเรามาพังบ้านเขาเนี่ย โอเค อุ้ยอุ้ย บาทรูม ห้องอาบน้ำใช่ไหมโอเคเปิด โอเค My god มันหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย yes นี่แหละได้เวลาเผาบ้าน ฮันแน่อยู่ไหน มาเลยจังหวะเนี้ย ใส่เดี่ยวได้หมด มีกระสุนจำกัดด้วย แมงมุม นี่ตายแล้วใช่ไหมไม่ใช่แกล้งตายนะ เฮ้ยเผาได้เฮ้ย จะดับยังไงดับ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 ยังไง ดับ มา อยู่ตรงไหนอีก เปิด เฮ้ยแมงมุม เผาทิ้งเลยเป็นไงล่ะเผาทิ้ง เผาโซฟาเผามา เอากระสุนหมดแล้ว เผาโซฟาเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยยังไม่ตายก่อ ทุกซอกทุกมุม อุ้ยในนี้มีกล่องของขวัญ โปรตีนเชคเครื่องดื่มโปรตีนแล้วนี่อะไรเนี่ย Throw the book a flame แล้วไหนคือหนังสือ ทำไมมันเกมมันแหลกๆโอ้ไม่ ผมเห็น เฮ้ยนั่นไงแมงมุม มา ใส่เดียว อู้ตบอย่างรัว พอเหอะผมเหนื่อย ในนี้ไม่มีใช่ไหมโอเค นี่ตู้เซฟ ไม่มี ไม่มีอ่ะ อุ้ย แมงมุมเยอะจังบ้านนี้ ออกไป ผมได้ยินเสียงมันอยู่ในห้องนี้อ่ะ จริงๆผมก็ กลัวแมงมุมอยู่นะ นิดหน่อยอ่ะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย อ้าว เนี่ยผมได้ยินเสียงมาจากตรงนี้ผมว่ามันมีแน่เลย นั่นไง Enemy spotted ไม่ต้องแอบไม่เนียน หยุดแอบซะมามอบตัว เห็นนะ เมื่อกี้เห็นนะ นี่ไง เผาบ้านละ เผา เผา เป็นไงล่ะ ตาย ตายเรียบ ตายไหม ตายเฮ้อะอะไรเนี่ยหมดนี่คืออะไรยาสีฟัน เก๊ะตรงนี้เปิดไม่ได้อะ มา เผาตรงนี้ทิ้งเลยแล้วกัน ตอนนี้เหลืออะไรอะ Get warm up burn object อ๋อ ผมต้องเผา เผา อีกสองอย่าง เผานี่ โอเค อย่างต่อไป แล้วผมจะเอาหนังสือยังไงวะหนึ่งนะ ผมจะเอาหนังสือ โอเค ผมต้องหาหนังสือใช่ไหม แต่เมื่อกี้เหมือนผมหยิบมาแล้ว นี่ไง หนังสือใช่ไหม ผมต้องโยนหนังสือใส่ใช่ไหม โอ้ เฮลน่ะ แมงมุมจ๋าออกมาเถอะนะ ออกมา แมงมุม อุ้ย ไม่ได้การละ เผา เผาทิ้ง กระสุนหมดละ เป็นไง หนังสือ enchant ติดไฟด้วย หนังสือไหม โอเค ทีนี้เราก็ออกจากบ้านนี้ ออกกันไปได้แล้ว ผมไม่อยากอยู่อีกต่อไป ไม่นะ ออกไปเลย เรามากำจัดแมลงหรือเรามาเผาบ้านก็ไม่รู้นะ Mission complete โอเค แล้วยังไงต่อ เหมือนเราจะต้องไปบ้านหลังถัดไปใช่ไหม ผมใช้เวลาไป9 นาที <laughs> อย่างนาน โอเค next upgrade let's go เฮ้ย ผมอัปเกรดได้ no back equipment กัน อ๋อ คือเราต้องค้นพบใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร นี่คืออะไร Close encounters น่าจะอันนี้ใช่ไหม หรืออันไหนเอ่ย ใช่แล้วอันนี้ นั่นก็คือบ้านเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแล้ว ผมมีปืนไฟ เผา มันคือแมงมุมสีขาว ฮะ แมงมุม enchanted นี่คืออะไรเอ่ย เผา ตายไหม ตายไหม ผมว่าชั้นนี้มี เอาตาย คิวสไปเดอร์ มาจัดไป ตบด้วยนี้แหละ โอเค ทีพอต เองไม่มีสิทธิ์ได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ออกไปจากบ้าน แมงมุม หมา อุ้ยขโมยได้ไหมเนี่ย ไม่เอาไม่เอา นี่ไม่ใช่เกมขโมยของ กล้องนี้ก็ไปขายได้ กระปุกออมสิน ไม่มี โอเค น่าจะไม่มี ห้องนี้ผมว่ามี เตรียมไว้รอเลย มา เจอกันเจ้าแมงมุมร้าย เผา คือตอนนี้ผมเหมือนคนบ้าพลังอะ อะไรนะกระเป๋ากีตาร์ ไม่มีใช่ไหม ไม่มี เปิดเก๊ะ ผมว่าในเก๊ะมี เฮ้ย อะไรเนี่ย รีโมท โมเดลรีโมทสุดสมจริง นี่คืออะไร อ๋อ ที่ชาร์จแบต เราต้องหาไอ้แบบนั้นประมาณ7อัน อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัว ผมหวังว่ามันหมดแล้ว ใช่หรือไม่ เอโย ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง นี่ไง โอ้ my god ตัวแดง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god my god โอ้ my god โอ้ my god ตี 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 เอาปืนไฟ เอาปืนไฟแล้วยิงมันกระสุนหมดแล้วด้วย ตัวยังใหญ่เลย นี่ไงกระสุน โอเค เปิดไปเลย Let's go man ผมว่ามันอยู่ในห้องนี้ นี่ไง ไม่ไงเผาทิ้งเผา ตายซะตาย ตาย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันสปอนตัวเล็ก my god เผาทิ้งเลย Energy drink มีแรงแล้วทำไมมันกินแล้วเหมือนคนเมา เหมือนมันเดินช้า หมดแล้วใช่ไหม อ้าวทุกอย่างจะ slow motion นะ ชีสพับ มันเหมือนทุกอย่างจะ slow motion มี green screen ด้วย เหมือนห้องผมเลยแต่ผมไม่มี green screen ที่จริงก็มีแหละแต่ผมไม่ได้ใช้เพราะผมไม่เปิดกล้องไง นี่คืออะไรกระสุนใช่ไหม เนี่ยมันมีตัวแดงเลยเนี่ย ตายแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค อันนี้หนังสือ Oh my god Oh my god ในนี้ มีอะไรหรือเปล่า โทรศัพท์ฟรี สามารถเอาไปขายได้ โอ้เอ้ย ผมเจอกุญแจ โอเค ผมเก็บมันได้หรือไม่ F E R ว่าแต่ผมจะเก็บมันยังไงอะ M N Inspect โอเค ดูเหมือนว่าผมจะต้องถือไว้ ใช่หรือไม่ โอเคนะครับ เหมือนผมจะต้องถือไว้ โอ้ เหมือนก็ผมได้ยินเสียงในเนี้ย เหมือนผมจะต้องไปเก็บแบตเตอรี่ก่อน โอเค ผมจะต้องไปเก็บแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องไปหาแบตเตอรี่ โอ้ hell นะแมน ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากตรงนี้ นั่นใครน่ะ ผมว่าในนี้มีว่ะ ไม่เอานะผมกลัว ผมกลัวอะไรแบบเนี้ย หูฟังราคาแพงเอาไปขายดีกว่า ในนี้ผมว่ามันมี เตรียมตัวเลย เอาตายแล้ว Energy Drink โอเค เหมือนจะหมดแล้วนะครับแมงมุม อ๋อนี่ไง โอเคดูเหมือนเราจะต้องไปเอากุญแจนั้นมาเปิดห้องตรงนี้นะครับ โอ้ my god ผมยังได้ยินเสียงอยู่เลยอะ ผมยังได้ยินเสียงอยู่นะ Yes go Oh my อุ้ยตกใจตกใจเสียง Stop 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 ตายซะตายซะตาย แกไม่มีสิทธิ์ Oh my god ขนลุก Oh my god มันหายไปไหนแล้วเนี่ย โยนทีวีทิ้งแล้ว แกอยู่ไหนน่ะ จะออกมาดีๆหรือจะออกมาด้วยน้ำตา ผมว่ามันไปอยู่ในซอกเนี้ย ผมไม่เอาแล้วได้ไหม โอ้ my god ช็อตกัน มาเลยจังหวะนี้ ฮ่าฮ่า เสียใจด้วยเจ้าแมงมุม อยู่ไหนออกมาซะ เอ็งอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันอยู่ในห้องไหนเนี่ย ผมเล่นเกม ผมเล่นเกมนี้แล้วผมกลัวแมงมุมเลยอะ อู้แหลกแหลกแหลก ไม่เล่นแล้วได้ไหมผมกลัว ไม่เป็นไรเรามีปืน Holy Shotgun ฮ่าฮ่าพวกแมงมุม เอาเป็นว่าเราออกจากบ้านนี้ไปกันเถอะครับท่านผู้ชม Mission complete พอเหอะพอเหอะขอร้องแล้ว เอาห้องนี้ยังไม่ได้เปิดเลย เกมนี้ ผมชอบนะครับ มันเป็น ยังไงดีมันก็กึ่ง Open World นะ แต่ว่า ผมว่ามันสนุกดีสำหรับผมนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่แมงมุม คือผมกลัวแมงมุมอยู่แบบ กลัวอยู่นิดนึงนะครับแต่แบบ ถ้าใครเห็นเสียงกรี๊ดผมในคลิปก็คือผมใส่เอฟเฟกต์เอานะครับ ผมไม่มีการกรี๊ด ไม่มีการกรี๊ดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ มันก็คือเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยนะ ผมพูดจริงๆนะครับเรามาเล่นด่านต่อไปกันเลยครับอ้าวลืมอ่านชื่ออ้าว มือไวไปหน่อย มีชื่อบอกไหม Alright guys เริ่มเลย speedrun เฮ้ยมีดใช้ได้ไหมอะ จึกจึก หัน Oh my god ผมได้ยินเสียงมันเยอะมาก Holy ให้ผม เกมมันให้ผมล้างจานอะ Oh my holy cow holy ฉันเห็นแก ตายซะ เฮ้ย มันตัวแล้ว โอ้ยเฮ้ย กระโดดได้ เฮ้ย what the hell มันกระโดดได้ท่านผู้ชม ตายซะ Oh my god ขนลุกเลย ตายยังไง มันกระโดดได้ Oh my god ผมแพ้มันครับเวลาแมงมุมกระโดดเนี่ยผมจะแบบกรี๊ดแบบกรี๊ดสุดชีวิต โอ้ my
อาจารย์ตัวเอง
ตาย มันกระโดดใส่หน้าผม แกลองดีกับฉันใช่ไหม โอ้ my เผาทิ้ง เผา เป็นไงล่ะ โอเค guys นี่มันโรงรถ โอ้ แล้วทำไมมันมืด ไม่นะผมเกลียดบรรยากาศแบบนี้ Holy holy freak holy god Oh my cow Oh my Oh my god Holy cow man Oh my god โอเค โอเค guys หมดแล้ว หมอ หมดแล้วหรือยัง หมดแล้วหรือยัง เก็บผมออกไปได้แล้ว ผมจะออกไปจากบ้านนี้โดยเร็วที่สุด yes ในที่สุด ฉันก็สามารถผ่านด่านนี้ได้ โดยที่ไม่กรี๊ดแม้แต่ครั้งเดียว โอ้ my god เกมจับแมลงหรือเกมผีผมก็ไม่แน่ใจ ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่มีเกมอะไรแนะนำเนี่ย หรือว่าแมปอะไรแนะนำใน Roblox ก็สามารถบอกผมได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเกมไม่ฟรีนะครับ ผมขอเอาอันนี้ อ๋อ ถ้าเป็นเกมไม่ฟรีนะครับผมขอราคาถูกๆนะครับ ที่แบบถูกจริงๆนะ ประมาณไม่เกินสี่หลักนะครับ ถ้าผมมีเงินนะผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ